บริเวณนี้แต่ก่อนไม่มีปั๊มนะครับ ตอนนี้มีปั๊มปตทแล้วนะครับ นี่นะครับ ปั๊มปตท เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มใหม่ล่าสุด ยา เข้า เอ่อ เส้น ช่องตะโกนะครับ ตอนนี้อยู่แถว ตาพระยานะครับ ตาพระยาสระแก้วนะครับสระแก้ว เรามาสำรวจเส้นทางกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น ร่วมนะครับ ทางร่วมนะครับ ขับรถให้ระวังเลยนะครับ จะเป็นทางร่วมนะครับ เป็นทางถนนสองเลนนะครับ จะเป็นโค้งเยอะด้วยนะครับ ตอนกลางคืนนี้มองไม่เห็นนะครับ เส้นนี้นะครับ มืดมากๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครเป็นสายเดินทางนะครับ สายอีสานใต้นะครับ ระวังนะครับ เส้นนี้เป็นถนน ทางสวนสองเลนนะครับ สองเลนนะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ แถวนี้ตอน เขมร ใช้ระเบิดนะครับ ตกมาถึง บริเวณนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่ไม่ห่างจาก ชายแดนนะครับ ตอนนี้อยู่ไม่ห่างจากชายแดนนะครับ เป็นถนนบริเวณชายแดนนะครับ เส้นจากอรัญมาตาพระยานะครับ นี่นะครับ มุ่งหน้าไปทางโนนดินแดงนะครับ แถวนี้ ตอนเขมรรบกันกับไทยนะครับ ระเบิดตกมาถึงเลยนะครับ ตกมาถึงเลย ตอนนี้ยังเก็บกู้ไม่หมดเพราะว่า บางลูกมันตกไปในทุ่งนานะครับ ตกไปในนาข้าว ก็มองไม่เห็นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง น้ำนะครับ น้ำทำนาอย่างนี้นะครับ จะมองไม่เห็น จะมีปัญหาอีกทีตอนเกี่ยวข้าวและไถนานะครับ ของช่วงปีหน้านะครับ แล้วก็ช่วงเกี่ยวข้าวที่จะมาถึงนี้นะครับ รถเกี่ยว มีสิทธิ์ที่จะโดน นะครับ ที่จะโดน ดังนั้นก็ ต้องระวังนะครับสำหรับ ใครที่ขับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ต้องระวังนะครับ รถเกี่ยวและรถไถนะครับ ช่วง หน้าไถนาดำนานะครับ เพราะว่า ต้องมีระเบิดที่มันยังไม่ระเบิดนะครับ ตกลงไปในนาข้าว นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ นาข้าวเขียวๆนะครับ เราจะไม่เห็นเลยนะครับ นอกจาก ช่วงรถไถรถเกี่ยวลงมาเก็บกู้ ผลผลิต ทางการเกษตรนะครับ จะทำให้เกิดอันตรายตามมานะครับ กับประชาชนนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ ประชาชนก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ระเบิดที่เขมรยิงมา มันเป็นระเบิดมือสองนะครับ เป็นระเบิดมือสองไปซื้อจาก ต่างประเทศมานะครับ เป็นสนิม เป็นระเบิดเก่า ไม่ได้ใช้มานานนะครับ พอยิงไม่ระเบิดนะครับ หัวมันก็ไม่ระเบิด ขนาดเอาเอาขึ้นไปบนโดรนปล่อยลงมากระแทกพื้นปูนก็ยังไม่ระเบิด เพราะว่ามันมันเก่ามากนะครับ มันเก็บไว้นานจนเป็นสนิมนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่เหมือนของเรานะครับ ของเรานี้ ไม่มีไม่ระเบิดนะครับ ของเรานี้ ของใหม่นะครับ ของใหม่นะครับ ของเขมรของใหม่จะมีเฉพาะไอ้ที่มันมาวางนะครับ อันนั้นคือของใหม่ เป็นพลาสติก อันนั้นเขมรนะครับ เอามาวางเป็นของใหม่ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้น ตาพระยานะครับ ตาพระยาบริเวณนี้ช่วงที่เขา มีการรบกันนะครับ ถนนจะเงียบนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มมีรถวิ่งนะครับ เหตุการณ์ก็ปกตินะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ก็ ปกติมีรถวิ่งไปมานะครับ มีรถวิ่งไปมาปกตินะครับ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ มีแต่รถนะครับ เพราะว่าเป็นเขตชายแดนนะครับ เป็นเขตชายแดนนะครับ แถวโนนดินแดง แถวตาพระยานะครับ แถวบ้านกวดนะครับ แถว ชายแดนนะครับสระแก้วชายแดน บุรีรัมย์นะครับ แถวนี้จะ เป็นเขตติดชายแดนนะครับ ตอนนี้ยังเก็บกู้ไม่หมด จำนวนมากนะครับ เก็บกู้ไม่หมดจำนวนมาก อันอันเก่าก็เยอะอยู่แล้วนะครับ อันเก่าที่เขมรมาวางตั้งแต่สมัย สงครามนะครับ ตั้งแต่สมัย คอมมิวนิสต์เขมรแดงนะครับ ที่มาวางไว้ กู้ทุกวันก็ยังไม่หมดนะครับ บนภูเขาชายแดนนะครับ มีทีมเก็บกู้กู้ทุกวันนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ เอาป้ายไปติดไว้นะครับ เพราะว่าลูกหนึ่งกู้ต้องใช้เวลานะครับ ลูกหนึ่งการกู้เนี่ยต้องใช้เวลานาน เพราะว่าเรา นะครับ ต้องระวังนะครับ ในการกู้นี้ต้องระวังนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆ เอาดินออกทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ อันตรายนะครับ ก็เลยกู้ยังไม่หมดนะครับ แล้วของใหม่มาอีกนะครับ ของใหม่ที่มาวางใหม่ แล้วก็ที่ยิงมาไม่แตกอีกนะครับ ที่มันลงไปในดินลงไปในน้ำนี่ก็เยอะนะครับ อันนี้ทั้งมีทั้งที่หาไม่เจอทั้งที่ประชาชนแจ้งมา ส่วนมากจะเก็บกู้อันที่ประชาชนเขาเห็นก่อนนะครับ อันที่ประชาชนยังไม่เห็นนี่ก็จำนวนมากนะครับ ที่ไม่แตกอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามสระน้ำนะครับ ที่มองไม่เห็นนะครับ เยอะเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีปัญหานะครับ สระแก้วเมืองแห่งความสุขนะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายไป มุ่งหน้าไปทางตาพระยานะครับ มุ่งหน้าไปทางตาพระยา มุ่งหน้าไปทางเขาช่องตะโกนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นภูเขาสวยเลยนะครับ ภูเขาตรงนะครับ